คุณผู้ชมครับจากการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเดินทางลงเกาะคำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะครับแล้วก็ปรากฏของผู้หญิงบ้านๆคนหนึ่งนะครับที่กล้ามากนะครับมีความกล้าหาญใช้แบบนี้นะ เข้าไป ถามนายก แบบเดียวๆเลยนะครับ บอกว่าถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะพัฒนาประเทศไม่ได้เนี่ยก็ขอให้นายกเกษียณไปเร็วๆซึ่งเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดให้รับทราบ คุณผู้ชมการถามแบบนี้ผิดกฎหมายอ่ะ เอาพูดกันทุกฝ่ายนะทั้งฝ่ายเชียร์ฝ่ายไม่เชียร์และความเป็นมนุษย์เหมือนกันเนี่ย พลเอกประยุทธ์ถ้าหากคุณพัฒนาประเทศไม่ได้เนี่ยคุณก็เกษียณไปได้นะ ผิดกฎหมายไหมคุณผู้ชมหรือนักกฎหมายคนไหนที่มีความรู้ความสามารถ ปรากฏว่าล่าสุดตำรวจเรียกพบนะเรียกคุยผู้หญิงคนนี้ เอาเข้าไปคุณผู้ชมครับก็อยากจะฝากถามไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่า เรียกเขาไปคุยด้วยเหตุผลอะไร ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเรียกเธอไปทำประวัติด้วยนะ มีอำนาจอะไรเรียกคนไปทำประวัติเรียกไปคุยแบบนี้ ผมว่ามันเกินไปนะครับในประเทศประชาธิปไตยในประเทศของยุคโลกาภิวัตน์เขาจะเป็นเมตาเวิร์สจักรวาลนฤมิตหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยทำอย่างนี้ผมว่าเกินไปนะครับ เกินไปมันต้องรู้จักการให้เกียรติความเป็นคนกันสักนิดหนึ่งประชาชนนายกนี่เป็นหัวโขนนะครับ คุณเป็นตำแหน่งอาสาที่เข้ามาบริหารประเทศ คนเขาเข้าไปถามเขาหยาบคายเขา เหยียดหยามดูถูกดูแคลนอะไรยังไงก็ว่าไปอย่างนี่เขาก็ถามถึงความอัดอั้นและมันมีที่มาด้วยนะแล้วมีที่มาด้วยนะ คือเคสนี้เนี่ยที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่นะครับคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเข้าไปในวงแล้วก็บอกว่าอยากให้มาพัฒนาเยอะๆอ้าวผิดตรงไหนอยากให้มาพัฒนาเยอะๆหรืออยากให้มาทำลายเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอหรือยังไง แต่หากพัฒนาไม่ได้นี่ไงเธอก็บอกแต่หากพัฒนาไม่ได้ ขอให้นายกเกษียณไปเร็วๆนะคะ นายกก็หันหลังกลับมาถามว่าอะไรนะ จนสาวคนดังกล่าวก็พูดซ้ำมาไปอีกว่าหากพัฒนาไม่ได้ก็ให้เกษียณเร็วๆให้คนอื่นมาทำหน้าที่แทนนายกตู่เลยบอกว่าไปดูที่ผ่านมานะว่านายกทำอะไรสำเร็จแค่ไหนโดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่1 ธันวาคมที่ผ่านมามันก็ควรจบ ประชาชนเขาเข้าไปถามแบบสุภาพนะครับมีค่าเรียบร้อย นะแล้วเธอก็พูดในฐานะชาวบ้านที่ถนนหนทางแถวบ้านเธอมันไม่ดี นายกลงมาเธอก็มาฟ้อง แล้วก็บอกว่าหากถนนพัฒนาไม่ได้อะไรพวกนี้ก็ออกไปสิเห็นไหมครับ ถ้าเธอพูดไปแล้วนายกมาซ่อมถนนให้ใครได้ประโยชน์ครับก็ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านก็รวมไปถึงตำรวจในพื้นที่ด้วยก็ได้ประโยชน์กันหมด และหลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นผู้หญิงคนนี้มีอายุ28 ปีเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวก็อยู่ที่บ้านดุงนี่แหละ เธอบอกว่าสิ่งที่เธอพูดไปเนี่ยเธอพูดจากใจนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองแน่นอนและพูดอยากให้รับฟังจากคนรุ่นใหม่ด้วยอยากพัฒนาหากพัฒนาได้ก็อยู่ต่อเห็นไหม หากพัฒนาไม่ได้ท่านจะเกษียณพักผ่อนได้แล้ว ปรากฏว่าภายหลังมีตำรวจสภ.บ้านดุงติดต่อตนเพื่อที่จะมาหาที่บ้าน ขอพูดคุยเรื่องอะไรผมไม่เข้าใจเลยนะครับนี่ประชาชนคนทั้งประเทศคุณต้องดูไว้นะไม่ว่าคุณจะอยู่ข้างไหนก็ตามแต่ ถ้าข้าราชการถ้าตำรวจเนี่ยใช้อำนาจแบบนี้อีกหน่อยใครก็มีสิทธิ์โดน อีกหน่อยอีกฝั่งหนึ่งมีอำนาจคุณอยู่มวลชนฝั่งตรงกันข้ามคุณก็มีสิทธิ์โดนมันต้องสร้างพื้นที่สร้างแบเรียตรงนี้ให้กับชาวบ้านให้กับประชาชนคุยเรื่องอะไรคุณผู้ชมครับไม่เข้าใจเลยนะ ตนไม่อนุญาตให้เข้ามาคุยในบ้านนี่ผู้หญิงก็บอก ทางตำรวจสภ.บ้านดุงก็เลยเชิญ เพื่อมาทำประวัติ เธอก็บอกว่าก็ไม่รู้ว่าตนผิดอะไรทำไมถึงต้องไปทำประวัติและก็ยังไม่ได้เดินทางไปที่สภ.บ้านดุง อันนี้ก็ต้องถามทนายความทั้งประเทศนะทนายความก็ต้องออกมา ช่วยพูดช่วยกันปกป้องแม้ว่ามันจะเป็น เรื่องที่เกี่ยวข้องทางการเมืองซึ่งหลายคนเนี่ยระมัดระวังไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเปลืองตัวไม่อยากจะมาซวยด้วยแต่ผมว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่เนี่ยฝากไปถึงนะทั้งพี่ทนายเดชาทุนรณรงค์คุณอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะเดี๋ยวผมก็จะตามด้วยเดี๋ยวผมจะให้ทีมข่าวเนี่ยช่วยติดตามเพราะมันจะเป็นความรู้ว่าอีกหน่อยนายกมาเราไปถามนายกครับ นายกพัฒนาไม่ได้ก็ออกไปนะเกษียณไปดีกว่าแต่ถ้าพัฒนาได้ก็อยู่ต่อเนี่ยประชาชนเดือดร้อน พูดเท่านี้นะ ไม่มีคำหยาบสักคำไม่มีคำเหยียดไม่มีหมิ่นสักคำ และตำรวจมาเชิญไปทำประวัติเอาอำนาจไหน มาทำแบบนี้เอาตรงนี้ก่อนนะเอาตรงนี้ก่อนนะอยากรู้มากเลยอยากรู้จริงๆ เป็นบรรทัดฐานด้วยนะ ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอไม่ได้เป็นสาวกใครนะแต่เป็นสาวกของคนที่ทำงานได้ ตามข่าวของหลายๆคนที่ทำงานเก่ง อย่างนายกเราก็ตามเราก็เป็นคนสนใจติดตามข่าวมาตั้งแต่เด็กชื่นชมคนเก่งทุกคน อย่างนายกเนี่ยชื่นชมท่านด้วยตอนแรกที่เข้ามาทำงานเพราะช่วงนั้นบ้านเมืองวุ่นวายนานเกินท่านบอกขอเวลาอีกไม่นานแต่นี่มันนานเกินไปแล้ว เห็นไหมฮะคนติดตามข้อมูลข่าวสารพูดได้หมดเห็นไหมบอกว่าเอ้ยตอนแรกก็โอเคนะนายกมาเพราะบ้านเมืองมันวุ่นวายแต่บอกว่าจะเข้ามาไม่นานแต่นี่มันนานเกินไปแล้ว เห็นไหมฮะ ตนเป็นคนสนใจการเมืองชอบฟังวิสัยทัศน์นักการเมืองเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเวลาเลือกตั้ง เห็นไหมฮะ ยืนยัน ไม่ได้มีการเตรียมความพร้อมมาเมื่อไปถึงรอนายกเหมือนคนอื่นนั่นแหละ นะพอนายกเดินมาทักทายประชาชนก็เลยหาจังหวะเข้าไปถาม จุดประสงค์ของตนเองอยากคุยกับนายก แสดงจุดยืนว่านายกควรพักผ่อนที่บ้านและให้คนอื่นมาทำแทนยืนยันว่าไม่ได้รับงานรับเงินจากใคร ไม่ได้เงินจากใครสักบาทต้องเติมน้ำมันรถไปเองซะด้วยซ้ำไป ตำรวจจะมาคุยที่บ้านตำรวจเรียกไปทำประวัติที่โรงพัก ได้ด้วยเหรอ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือเปล่านะฟ้องกลับได้ไหม หรือจะว่ายังไงแต่ผมพูดตรงๆนะอย่าให้มันไปถึงขนาดนั้นเลยครับพี่ๆตำรวจต้องถามตัวเองว่าท่านทำงานรับใช้ผู้ใด นะ ไม่ต้องรับใช้ผู้ใดหรอกครับรับใช้เกียรติท่านนะชื่อของท่านนะต้นตระกูลของท่านนะครอบครัวของท่านนะ ท่านลองส่องกระจกดูซิว่า ผู้หญิงคนหนึ่งอายุ28ปี อยากให้บ้านดุงมีความพัฒนา ถนนหนทางมันดีขึ้น เห็นว่านายกคนนี้ไม่ไหวก็เลยไปถามแล้วก็บอกว่าท่านพักได้แล้ว ทั้งหมดทั้งมวลจะหาคนสักคนกล้าน้อยมากนะครับผมพูดตรงๆ เหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่ได้มีการเมืองอะไรเลย นะ ทุกอย่างที่เรียกร้องเป็นกระบอกเสียงเนี่ยนะครับก็อยากเห็นบ้านเมืองมันดีขึ้นอยากเห็นประชาชนไม่โดนเอาเปรียบอยากให้ทุกคนเนี่ย ได้รับผลประโยชน์โดยเฉพาะที่เป็นชาวบ้าน ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ยังบอกตัวเองว่าโหคนออกมาพูดน้อยเว้ยไม่เป็นไรเราก็ทำตามความเชื่อเราวันหนึ่งก็มีผู้หญิงอายุ28ปีอายุน้อยกว่าผมเนี่ย8ปี นะ เธอออกมาถามเรื่องที่มันเป็นผลประโยชน์ของชาวบ้านนะ แล้วใครได้ประโยชน์ก็ชาวบ้านไงครับ และถ้าเธอเรียกร้องได้นายกรับฟังถ้าเป็นคนรับฟังแล้วนายกบอกว่าเฮ้ย เจ้าหน้าที่ดูซิน้องเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรเขามีปัญหาอะไรแล้วถ้าเจ้าหน้าที่ไปถาม เพราะนานๆทีเจ้าหน้าที่จากส่วนกลางลงมาบ้านเรามันบริหารจากข้างบนลงข้างล่าง ในพื้นที่อาจจะเช้าชามเย็นชามไม่มีงบประมาณหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ แต่นายกมาแล้วถ้าเป็นคนมีทัศนคติบวกต่อเรื่องแบบนี้ ไม่ใช่คิดว่า ไม่ใช่คิดว่าเอ้ยจะฟังแต่เสียงชมอย่างเดียวสู้สู้ลุงตู่สู้สู้ลุงตู่สู้สู้ อันนั้นคิดฟังแต่เสียงชมอย่างเดียวไม่ได้หรอกครับคุณมาเป็นนายกไม่ได้ ไปเป็นดาราหน่วยเป็นนักแสดงหรืออะไรแบบนั้นน่ะ หรือจะไปเป็นอาชีพอะไรที่มีแต่คนชมเยอะๆมี FC มีแฟนคลับไม่ได้ วันนี้เนี่ยคุณต้องเข้ามาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน เข้าไปพูดก็ถูกแล้วไง นายกก็ต้องส่งทีมมาประกบไหนชาวบ้านมีอะไรชาวบ้านบอกปัญหาบ่อน้ำตรงนี้ครับถนนเหมือนที่คุณผู้หญิงเขาว่าบ้านดุงถนนเป็นหลุมเป็นบ่อถนนยังเป็นดินแดงอยู่เลย แล้วถ้าอ่ะโอ้เหรองั้นก็เอางบลงมานี่เขาถึงบอกว่างั้นคุณจะลงไปทำไม คุณลงไปชาวบ้านก็ต้องรู้สึกพิเศษว่าโอ้โหนายกมาเว้ยเราเข้าใกล้กว่าพื้นที่อื่นเว้ยเราก็ไปขอเว้ย ถ้าทำให้เขาใครได้ประโยชน์ก็ตำรวจบ้านดุงก็ได้ประโยชน์กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนได้ประโยชน์หมดแล้วจะเรียกเธอไปทำไมอีกหน่อยก็คือสร้างวัฒนธรรมสังคมบอกว่าห้ามใครไปพูดอย่างนี้นะกับคนเป็นข้าราชการเป็นผู้นำไม่งั้นคุณจะโดนแบบนั้นแบบนี้ นี่คุณพาประเทศชาติไปอยู่ที่ไหนเนี่ย พลเอกประยุทธ์ เรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ต้องสั่งเบรกเลยนะ ถ้าคุณมีความคิดเป็นผู้นำและใจกว้างจริงๆเนี่ยคุณต้องสั่งเบรกเลยว่า เฮ้ยผู้หญิงเขามาถามผมมาถูกแล้ว เขาเป็นชาวบ้านที่กล้าเรียกร้องปกป้องผลประโยชน์ให้กับบ้านเมืองเขา เขามาถามผมถูกแล้วผมเป็นนายกคุณไปเรียกเขาทำประวัติได้ยังไงคุณไปทำอย่างนั้นกับเขาได้ยังไง ใครเป็นคนสั่งคุณไหนคุณบอกผมมาสิ ส่งเจ้าหน้าที่ไปประชุมหมู่บ้านกับหมู่บ้านนี้ นี่คนเป็นผู้นำ ไม่ใช่ใครพูดอะไรไม่ถูกใจไม่เป็นคำชมอยากได้ยังไงครับอยากได้แบบอานนท์แสนน่านมายืนสั่งเงี้ยเหรอมายืนซ้อมเงี้ยเหรอเรื่องตู่สู้สู้ถามป้ามาจากไหนยายคนหนึ่งบอกอ๋อยายอ่านหนังสือไม่ออก เอาแล้วยายเขียนอะไรมาเนี่ยยายรู้เปล่าเขาให้ยายถืออะไร ยายบอกเขียนไม่ออกนะ หรือจะเอาแบบนั้น มันไม่ใช่หรอกครับคือ ผมเข้าใจนะการเมืองมันก็มีเรื่องการเมืองอยู่เช่นบางกลุ่มบางก้อนที่เขา ตั้งหลักจะไปไล่อย่างเดียวอันนั้นก็ต้องไม่ชอบอยู่แล้ว นะถ้าเป็นนายกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยมันเป็นสองฝั่งอ่ะแต่ถ้าเป็นลักษณะของชาวบ้านอ่ะ หรือมีฝั่งก็ตามแต่เป็นการพูดด้วยเนื้อหาที่มันเป็นประโยชน์กับชาวบ้านน่ะ กับพื้นที่อ่ะคุณจะไปกีดกันเขาทำไมอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรื่องนี้เราตามมันต่อนะต้องปกป้องเธอด้วย นะหายากกับคนแบบเนี้ยกล้านะครับเนี่ย นะไม่งั้นเนี่ยอีกหน่อยก็ต้องให้คนเนี่ย ยังไงฮะก็คือทำได้แค่เพียงแบบอยู่ในคีย์บอร์ดเนี้ยเหรออยู่ใน Facebook นี่เหรอนี่เขาเป็นชาวบ้านคนหนึ่งนะที่อุตส่าห์กล้าออกมานะตรงไปตรงมาเลยอ่ะแล้วก็ไม่ได้พูดหยาบอะไรเลยนะครับไม่ได้หมิ่นไม่ได้อะไรเลยนะครับ ทำไมมันเป็นขนาดนี้ประเทศไทยเนี่ย นะ เดี๋ยวติดตามมันต่อนะคุณผู้ชมครับ นี่คือยุคลนะครับมาเล่าข่าวให้กับคุณผู้ชมฟังหากคุณผู้ชมชื่นชอบแล้วก็สนับสนุนสื่อแบบยุคลสื่อแบบ Easy News นะครับสามารถสนับสนุนสินค้าของเราได้ครับเอาสนับสนุนตัวแรกก่อนนะครับอันนี้เป็นไส้อั่วยุคลนะครับ มี2แบบมีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220 บาทอร่อยมากครับเป็นสูตรบ้านแม่เพื่อน สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาได้เลยนะครับที่เห็นขาวๆนี่เป็นน้ำแข็งนะครับออกมาจากช่องฟรีซถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับชุดละ220 บาท220 บาทมี2แบบมีแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดนะครับ สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามาหรือว่าในลิงก์ไลน์ด้านล่างคุณผู้ชมเห็นไหมในลิงก์ไลน์ด้านล่างคุณผู้ชมกดเข้าไปในลิงก์ไลน์แล้วก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ระบบมันจะบันทึกข้อมูลเอาไว้จะชัวร์สุดหรือไม่อีกอันหนึ่งที่ชัวร์ก็คือกล่องข้อความหรือที่เรียกว่า inbox นะครับกล่องข้อความเพจ Easy ยุคลเพจ Normal ยุคลก็ได้ไส้อั่วนี้น้ำหนักครึ่งกิโลเลยนะครับทำสดใหม่เสมอคุณผู้ชมสั่งมาเราถึงเริ่มทำนะครับเริ่มทำพอทำปรุงเสร็จแพ็คเสร็จ แช่ฟรีซแล้วก็ส่งให้กับคุณผู้ชมทันทีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีของค้างเก่านะครับ อันนี้ยืนยันแล้วก็การันตีให้กับคุณผู้ชมเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าจะได้ทานของอร่อย เป็นสูตรบ้านแม่เพื่อนที่เขาทำอร่อยมาก คือ ผมเนี่ยเป็นเด็กต่างจังหวัดเป็นคนเหนือนะครับ กินไส้อั่วมาจะเรียกว่า ทั้งชีวิตก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงมั่นใจว่าเวลาผมเลือกทานไส้อั่วเนี่ยผมเลือกเป็นว่าแบบไหนอร่อย แบบไหนไม่อร่อย หากคุณผู้ชมอยากทดลองอยากทดสอบลองสั่งซื้อเข้ามาดูครับ ชุดละ 220 บอกทีมงานเขาเลยนะครับว่าจะเอาแบบเผ็ด หรือว่าจะเอาแบบไม่เผ็ดนะครับ ผมกล้าการันตีทั้งคุณภาพ ความสด ความอร่อย ไม่ได้ทำเอาร่ำเอารวย อยากให้ทุกคนได้ผลประโยชน์ร่วมกันหมด ผมเป็นคนแบบนั้นจริงฮะก็คือคุณผู้ชมได้ของดีมีคุณภาพของอร่อยไปรับประทาน ส่วนผมก็ได้ขายของได้ช่วยเหลือชุมชนตามความคิดความตั้งใจของยุคลมาตั้งแต่เป็นเด็กบ้านนอกแล้ว ได้ช่วยเหลือทีมงานต่างจังหวัดให้เด็กต่างจังหวัดมีงานมีการทำไม่ต้องกระเสือกกระสนเข้ามาทำงานในเมืองใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ไกลพ่อไกลแม่ไกลบ้านไกลภูมิลำเนา รายได้ส่วนหนึ่งก็เอามาสนับสนุนนี่แหละครับทีมข่าว Easy Yukhon Easy News นะครับโลดแล่นทำข่าว เป็นปากเป็นเสียงให้กับชาวบ้าน เป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และรายได้อีกส่วนหนึ่งก็เอาไปทำโครงการรถข่าวปันสุขด้วยนะครับ ชุดละ 220 บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ หรือลิงก์ด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็กดเข้าไปในไลน์แล้วก็สั่งซื้อในไลน์ได้เลยนะครับ หรือจะเข้าไปในกล่องข้อความ Inbox Easy Yukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับ นอกเหนือจากไส้อั่วแล้ววันนี้อยากจะขายนี่ครับ สินค้าอันดับหนึ่งของเรา แหนมยุคลชุดละ 150 บาทนะครับ สดใหม่โคตรคุณภาพอร่อยเด็ด ขอให้ได้ทดลอง เพราะว่าคนที่สั่งมาเนี่ยนะครับ ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ ว่าคนจะสั่งซ้ำไปซ้ำมากันมากมายขนาดนี้สำหรับแหนมชุดละ 150 บาทนะครับ คุณผู้ชมสังเกตนะฮะแหนมมันก็จะมีนี่ อันนี้พริกนะพริกขี้หนู มีหนังหมู มีเนื้อหมู เราให้เทศบาลตรวจสอบความสะอาดเรียบร้อยนะครับ เป็นแหนมหมู 1 ชุดมี 10 ชิ้นขายแค่เพียง 150 บาทเท่านั้นนะ150 บาทเท่านั้น อันนี้เป็นของที่ภูมิใจมากๆ เพราะว่าผมสัมผัสได้ทั้งจากยอดขายทั้งจากคอมเมนต์ การถ่ายทอดความรู้สึกของคุณผู้ชมเนี่ยนะครับว่าอร่อยมากคุณภาพมาก ไม่ว่าจะเอาไปปรุงกับเมนูอะไรอร่อยหมด บางคนถ้าเคยกินแหนมดิบอยู่แล้วก็เอาไปกินดิบได้ บางคนทานไม่เป็นก็เอาไปเวฟครับ บางคนเอาไปคั่วครับ บางคนเอาไปคั่วใส่ไข่ บางคนเอาไปผัดทำได้สารพัดเมนูแล้วอร่อยทุกอย่าง สูตรลับความอร่อยมันอยู่ตรงไหนรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับ ก็เพราะว่าเราทำวันหนึ่งเนี่ยนะครับ60-80 ชุดเท่านั้น นะเน้นคุณภาพสดใหม่สั่งมาถึงเริ่มทำ พอทำเสร็จปุ๊บก็ส่ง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 ของออกตลอดทำใหม่ส่งออกส่งออกทำใหม่ส่งออกส่งออก เพราะฉะนั้นเนี่ยได้ของดีได้ของเด็ดได้ของอร่อยที่มีคุณภาพมากนี่ฮะ นะครับ ที่มีคุณภาพมาก ชุดละ 150 บาทนะครับ หลายคนสั่งซื้อเข้ามาเนี่ยสั่งเข้ามาแล้วแล้วก็ซ้ำแล้วซ้ำอีกกินอยู่ บางคนเคยสั่ง 1 ชุด กลายมาเป็น 2 มาเป็น 10 มาเป็น 20 ก็ยังมีเลยนะครับเขาไม่อยากสั่งบ่อยเอาไปเก็บไว้เพราะว่ามันเก็บไว้ได้นานมาก ใส่ตู้เย็นไว้เนี่ยนะครับ หรือจะช่องฟรีซก็ได้โอ้โหเก็บไว้ได้ โอ้โหนานมาก แต่ผมก็ไม่ได้ผมไม่รู้นะมันนานได้ขนาดไหน แต่ปกติบางครั้งผมสั่งมาเนี่ย ผมยังกินได้เป็นเดือนนะเป็นเดือน ก็รสชาติไม่ต่างกันเลยนะเนี่ยครับ ชุดละ 150 ถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับ หรือเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์จะมีลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างกดเข้าไป แล้วก็สั่งซื้อหรือไม่ก็เอาชัวร์นะครับ กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับ นอกเหนือจากสินค้า 2 ประเภท เรายังมีเนื้อแดดเดียว หมูแดดเดียว น้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาร้ากล้วยฉาบรสเนยรสหวานแคบหมู เพียบเลยครับ ของชุมชนที่อร่อยอร่อย เน้นคุณภาพมากกว่ากำไรและความรวยนะครับ ว่ากันตามตรงแบบนี้สื่อสารกันตรงไปตรงมา ผมอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยได้กินของอร่อย ที่เป็นของชุมชน ที่เป็นของโฮมเมด ไม่ได้เป็นอุตสาหกรรมอาหาร ไม่ได้ขายแบบนายทุนแบบระบบอุตสาหกรรม เพื่อจะเอาร่ำเอารวยแบบนั้น ผมเป็นคนที่ค่อนข้างพอเพียงไอเดียผมจึงเป็นไปในลักษณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบไอเดียและอุดมการณ์และก็จุดยืนแบบนี้ ว่าความสุขมันคือความพอดีเนี่ยนะครับ ก็สามารถลองกินผลิตภัณฑ์ของผมได้ เพราะผมไม่ได้ทำเอารวย ผมเน้นคุณภาพ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ